เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งกับ Chonny Slowpoke ครับวันนี้เรามาอยู่กันใน ROM 2.0 ครับ ซึ่งวันนี้ครับผมจะพา ไปเยี่ยมชมสถานที่หรือว่าไปหาจุดที่ ผมว่าตอนนี้เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ รายการนี้นะครับมีชื่อว่าไม่เลือกฟาร์มไม่ยากจนนั่นเองนะครับโอ้โหเป็นรายการที่เรานะครับ จะพาไปดูสถานที่ในการฟาร์มของนะครับ ซึ่งตอนนี้ขยะชิ้นนี้นะครับคือเป็นขยะที่ต้องบอกว่า ขาดตลาดมากๆครับมากๆถึงมากที่สุดครับสำหรับใครที่ มีตัวเด็กหรือว่า <coughs> อยากจะฟาร์มนะครับฟาร์มที่ไหนดีวันนี้เราจะพาไปดูครับขั้นแรกครับเราจะต้องไป กิฟเฟนก่อนนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยไปผมจะพาไปดูครับว่า ไอเทมหรือว่าขยะสิ่งนั้นมันคืออะไรนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า <coughs> ก่อนอื่น นะครับขอบคุณที่ ติดตามนะครับนี่คลิปเราก็ <coughs> มียอดคนดูเยอะมากแล้วก็ คนที่ subscribe ใหม่ก็ขอบคุณนะครับก็หวังว่าจะเติบโตไปด้วยกันร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ โอเค จากนั้นเมื่อเรามากิฟเฟนแล้วก็นะครับเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะ แค่นี้เองนะครับก็จะถึง map ที่เรา จะต้องฟาร์มแล้วนะครับ รอให้มันโหลดสักครู่ <laughs> พอดีว่าวันนี้แบบว่ามาฟาร์ม4จอก็เลยแบบอาจจะทำให้ช้านิดนึงนะครับ คือซีรีส์เนี้ยต้องขออธิบายกันว่าสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับก็จะเป็นประมาณว่าเราจะพาไปดูจุดฟาร์มตอนนี้ ซื้อแบบขยะของตอนนี้คือแบบ เป็นที่ต้องการ ของตลาดมากๆถึงมากที่สุดนะครับ อ่ะตัวที่เราจะฟาร์มนะครับจริงๆมันมี loop ตรงนี้ผมแนะนำให้มาฟาร์มตรงนี้ก็ได้ตรงที่ มุมซ้ายล่างเอ้ยขวาล่างนี่ นี่ตรงนี้ <coughs> นะครับ หลุมตรงนี้ <coughs> นะครับ <coughs> ให้เรามาฟาร์ม Steam Goblin นะครับซึ่ง Steam Goblin เนี่ยเราไปดูกันว่า Steam Goblin มีอะไรดีนะครับ สักครู่นะโอเคSteam Goblin นะครับเลเวล39นะครับนั่นหมายความว่าถ้าคุณมีตัวเด็กเลเวล9คุณมาฟาร์มตรงนี้ได้เลยนะครับ ถามว่าทำไมเลเวล9ถ้าเลเวล monster ห่างกับเรา30หรือว่าน้อยกว่าเรา30นะครับโอกาส drop item จะเป็น 100% นะครับซึ่งเรามีอธิบายนะครับการเก็บเลเวลที่ดีที่สุดไว้แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะฮะ นะครับโอเคเราจะมาเอานี่ครับโคนะครับซึ่งโคตอนนี้ครับขาดตลาดมากๆผมต้องบอกว่าขาดมากๆจริงๆแบบคนแย่งกันซื้อแบบทุกวันนะครับย้ำนะครับว่าทุกวันจริงแบบว่าเพื่อนๆสามารถทำ อาชีพเนี้ย ทำอาชีพเนี่ยคือมันง่ายมากนะครับ จริงๆผม จะบอกว่าต้องเอาตัวเด็กมานะใครที่มีตัวเด็กนะครับ ก็เอามาฟาร์มตรงนี้เลยครับเนี่ยหลุมตรงเนี้ยหลุมตรงเนี้ยคือสบายครับ เพราะว่าตรงนี้มันเกิดรอบใช่ไหม เนี่ยเราก็ยิงไปครับ ลองยิงไปนะครับ มันก็จะ drop โคมา ปึ๊บปึ๊บพอแบบ drop โคมาใช่ไหม มาดูกันว่าราคาโคตอนนี้เท่าไหร่ครับ เราจะพาไปดูนะครับ โคอยู่ไหน คือเดี๋ยวผมจะเอาตัวเด็กมาฟาร์มแน่นอนนะครับนี่ไงโค นี่ ตอนนี้โคนะครับ922นะครับ ถามว่าคือแบบตลาดมันดุเดือดขนาดไหนป่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ เนี่ยฟาร์มตรงนี้เลยครับ loop ตรงเนี้ยคือใช้ได้ครับ ลองไปหาแนวฟาร์มเลยครับ ไปฟาร์มดูเลย คือผมบอกว่าต้องบอกว่าจริงๆอ่ะ ถ้ามีแบบตัวละครที่แบบ one shot ได้มาเลยครับ ตรงนี้นะครับ ใครที่มีธนูแบบโหดๆอะไรอย่างเงี้ยก็มาได้แต่ใครมีตัวเด็กนะครับ ธนูแบบ ง่อยๆ ธรรมดาอะไรเงี้ยก็ มาตีได้อาจจะแบบได้น้อยหน่อย แต่ ก็ยังได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ จะบอกว่าทำไมต้องเป็นอาชีพนักธนูนะครับ คืออาชีพนักธนูเนี่ยมี dex ค่อนข้างที่สูงใช่ไหม แล้วถ้าสมมุติว่าเราเอาตัวเด็กมาเนี่ย dex มันจะไม่ถึงนั่นเองนะครับ จริงๆอ่ะถ้าเอาแบบเอาชัวร์นะครับ ก็ให้เริ่มที่เลเวลสักประมาณ 20 ก็ได้อะแต่คือเราจะเป็นนักธนูที่แบบอัพ dex เท่านั้นไม่อัพ AGI ไม่อัพอะไรเลยนะครับ ก็เอาไปปล่อยตรงหลุมเมื่อกี้ได้นะครับอ่ะนี้เรามาดูในตลาดครับตอนนี้ครับว่าโคนะครับเป็นยังไงบ้างนะ ผมต้องบอกว่าID เนี้ยผมยังไม่ได้ทำตัวเด็กที่แบบเลเวลน้อยๆเลย ผมกะว่าเดี๋ยวผมจะไปทำเนี่ย อ่ะให้ดูครับโค เห็นปะตอนนี้คือ 90,000 กว่าอัน คือยังมีคนแย่งซื้อคิดดูเอาละกัน คือวางเป็นหมดแน่นอน อันนี้ผมรับประกันเลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ เนี่ยเอาไป โอ้โห เอาไปทำได้นะ เอาไปขายได้ครับทุกคน เนี่ยผมว่าถ้าใคร รีบทำตอนนี้คือรับรองรวยแน่นอนนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ เอาไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ ถ้าสมมุติว่า 7,000 sub แล้วก็นั่นแหละ อย่างที่สัญญาไว้เดี๋ยวเราจะมีการแจก VIP ส่วนวิธีการแจกไงก็รอติดตามชมได้ครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ไปเลยครับ